สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนาย Tomjoke เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้โจ๊กมีวิธีการทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ในสูตรของโจ๊กเองนะครับ ง่ายๆรับรองเดี๋ยวเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกเราจะมาดูที่ส่วนผสมกันก่อนนะครับ ส่วนผสมอัตราส่วนขึ้นให้ตรงนี้เลยก็จะมีสะโพกโจ๊กเลือกใช้สะโพกเพราะว่ามันจะฉ่ำนะครับ พริกไทยครับผมพริกแห้งทอดอันนี้ทอดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพริกหวานสามสีเลยครับหั่นเอาไว้อันนี้เดี๋ยวต้องนำไปฉาบน้ำมันครับหอมใหญ่เช่นกันครับ ต้องนำไปฉาบน้ำมันเหมือนกันนะครับเม็ดมะม่วงอันนี้โจ๊กทอดไว้แล้วหรือว่าใครจะเอามาทอดทีหลังก็ได้ครับแป้งทอดกรอบสำเร็จรูปเอาไว้ชุบไก่ทอดนะครับ น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายอันนี้เป็นเหล้าจีนครับใส่เพิ่มความหอมของเมนูครับ ต้นหอมหั่นท่อนนะครับแล้วก็จะมีน้ำสะอาดเล็กน้อยใช้ทั้งผสมแป้งแล้วก็ใส่ลงในเมนูครับอัตราส่วนมีเท่านี้เราจะเริ่มจากการทอดไก่ก่อนครับนี่นะครับเอาแป้งทอดกรอบสำเร็จรูปนะครับมาผสมน้ำหรือใครจะใช้เป็นแป้งสาลีก็ได้นะครับจากนั้นก็เอาเนื้อไก่จุ่มลงไปพยายามทอดทีละชิ้นแบบนี้ครับมันจะได้ไม่เกาะกันเป็นพืชๆนะครับหรือว่าถ้าใครชอบแป้งน้อยสามารถนำไก่ไปคลุกกับแป้งแห้งๆได้เลยครับมาทอดแต่โจ๊กชอบแบบฟูๆนิดนึงมันจะดูแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆเคี้ยวกรอบๆน่าทานนะครับก็จะใช้แบบนี้ใช้น้ำมันร้อนไฟกลางครับผมทอดไปเรื่อยๆรอจนสุกครับ อย่าทอดไฟแรงนะครับเพราะว่าหนึ่งแป้งจะไหม้ไม่น่าทานแล้วก็ไก่ข้างในอาจจะไม่สุกครับ พอเริ่มเซตตัวแซะสักนิดนึงครับเดี๋ยวจะติดกระทะเยอะเกินไปครับ กระทะที่โจ๊กใช้เป็นกระทะสแตนเลสนะครับวันนี้ อ่าพอเราทอดมันจนเหลืองแบบนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ตักพักเอาไว้แล้วก็ทอดให้หมดเลยนะครับโจ๊กทอดสองรอบเพราะว่าหนึ่งอยากให้มันลอยน้ำมันนะครับไม่ให้มันติดกันก็จะแบ่งทอดเป็นสองรอบครับ จริงๆตรงนี้อร่อยแล้วนะครับสามารถเอาไปทานได้เลยจิ้มซอสทานได้เลยครับ ถ้าใครใช้แป้งทอดกรอบสำเร็จรูปมันจะมีรสชาติมาอยู่แล้วนะครับต้องระวังนิดนึงแต่ถ้าใครใช้แป้งสาลีมันก็จะจืดๆเลยนะครับอาจจะต้องหมักไก่ด้วยน้ำปลาสักนิดนึงเพิ่มความหอมนะครับ เสร็จแล้วน้ำมันร้อนๆก็เอาพริกหวานลงไปทอดครับผม ตามด้วยหอมหัวใหญ่ครับเราจะไม่ทอดนานครับเราจะเป็นการฉาบน้ำมันหรือว่าลวกน้ำมันสักครู่เดียวเท่านั้นครับเพื่อลดกลิ่นฉุนของเมนูต่างๆครับเช่นผักต่างๆเนี่ยเราเอามาลวกก่อนลวกในน้ำมันนะครับมันจะได้เพิ่มความมันวาวน่าทานแล้วก็มันจะสุกไปในระดับหนึ่งแล้วก็ได้เป็นผักที่มีกลิ่นเขียวเยอะเหม็นเขียวเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะช่วยลดได้ครับ เสร็จแล้วก็ตักพักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำมันครับ ขั้นตอนนี้ถ้าใครที่ยังไม่ได้ทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์กับพริกแห้งก็สามารถนำมาทอดในขั้นตอนนี้ได้ครับแต่พอดีโจ๊กทอดเตรียมไว้ก่อนแล้วนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยใช้กระทะใบเดิมได้เลยครับจากนั้นก็ใส่น้ำสะอาดหรือน้ำซุปลงไปเล็กน้อยครับผม รอจนเดือดจากนั้นก็ปรุงรสชาติได้เลยครับเริ่มจากน้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาวครับ เหล้าจีนนะครับ ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นก็เป็นน้ำตาลทรายครับ ในส่วนของเหล้าจีนเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับอ่าพริกไทยด้วยอย่าลืมนะครับเหล้าจีนเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะมีแอลกอฮอล์นะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์เวลาที่โดนความร้อนเนี่ยมันจะระเหยออกไปอยู่แล้ว มันจะเหลือแค่กลิ่นหอมบางๆเอาไว้ครับ ซึ่งเป็นเสน่ห์ของเมนูที่ออกไปทางจีนๆนิดนึงนะครับ เมนูผัดๆน้ำมันเยอะๆแบบนี้ มันใช้กลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ครับผม จากนั้นก็เคี่ยวสักครู่หนึ่งก่อนครับ ให้เดือดผุดๆแบบนี้ ก็ใส่พริกหวานแล้วก็หอมหัวใหญ่ที่เราทอดกับน้ำมันเอาไว้ลงไปก่อนครับ ตามด้วยไก่ทอดกรอบที่เราทอดเอาไว้แล้วนะครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ พริกแห้งทอดครับ เสร็จแล้วใช้ไฟแรงๆครับ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ นี่ครับ เร่งไฟแรงๆนะครับ มันจะได้เคลือบติดกับชิ้นไก่ครับ อ่า พอเข้ากันดีแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็โรยต้นหอมหั่นท่อนลงไปครับ ผัดอีกสักครู่หนึ่งให้ต้นหอมมีกลิ่นหอมนะครับ แต่อย่าผัดนานนะครับ เดี๋ยวไก่จะไม่กรอบ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์สูตรง่ายๆในแบบของนาย Tomjoke ครับ เพื่อนๆสามารถทำตามได้แน่นอนทุกคนครับผม อัตราส่วนเหมือนที่โจ๊กขึ้นให้ตอนที่อ่าแนะนำส่วนผสมเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไหนจดไม่ทันสามารถลงไปด้านล่างได้ครับ ไปจดด้านล่างได้ แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โจ๊กด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ